แนะนำไม้เท้าพับได้ครับ อันนี้คุณพ่อลองใช้งานดีไหมพ่อ
ดีครับ
ดีเลยนะพ่อเนาะนี่
ครับ
อันนี้สามารถพับได้นะ พ่อลองจ้ำสิจ้ำย่ำสิโอเคไหม
อ้าว โอเค
ลองเดินหน้าเนาะ
อืม
ได้พอละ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 เป็นไม้เท้าค้ำยันนะครับ
อืม อืม
ที่มีไฟฉายในตัวด้านหัวตัวนี้นะนี่มีไฟฉายแบบนี้ส่องทางเดินได้นะ
อืมกลางคืน
ส่องทางเดินได้นะพ่อเนาะ
ครับครับเวลากลางคืน
แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะพ่อนี่สามารถถอดพับได้แบบนี้นะ
ได้
นี่ใส่กระเป๋าได้เลยพกพาได้ เวลาใช้งานก็คือ กางออกมาแบบนี้เลยนี่โอเคนะพ่อเนาะ
อ๋อ โอเค
ใช้งานได้ดีมากที่จับก็นุ่มนะพ่อเนาะ
นุ่ม
โอเคมาก อันนี้คุณพ่อใช้เป็นประจำเลยใช่ไหมครับ
ครับ
พ่อใช้เป็นประจำเลยนะพ่อเนาะสุดยอดเลยพ่อใช้ดีไหมพ่อ
ดีมากครับ
ใช้ได้ดีมากบอกเยี่ยมท่านผู้ชมหน่อย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ราคากี่บาทก็100 กว่า
100 กว่าครับ
100 กว่าบาทนะพ่อ
100 กว่าบาท
คุณพ่อสามารถสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ในตะกร้าในคลิปนะครับใช้ดีขายดีนำมาบอกต่อกันขอให้ท่านมีสุขภาพที่ดีนะครับอวยพรหน่อย
ครับขอมีความสุขนะ
ครับผมสวัสดีครับกดซื้อกดสั่งกันได้นะพ่อเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมเยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่า